สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ ขม ขมเลย
มื้อนี้ J แดงพามาเที่ยว พักผ่อนกาย พักผ่อนใจค่ะ มาสักชั่วโมง นะคะที่
สวยงาม
แก้วขวัญคาเฟ่ มาตั้งแต่เถียงนาแรก ตั้งแต่อั่นมุงหลังคาหญ้า ตอนนี้มุงหลังคาสังกะสี ค่ะ เอาสิไปซุ่มใด
ตรงไหนคะ
ไป ไปสุดท้ายก็ได้ย่างไปกลางๆแล้วเลี้ยวซ้าย
ได้
อืม
นี่ขึ้นดอกบัวเจ๊
มันสิได้กลับไปทางห้องน้ำง่าย แล้วก็ จะได้ขึ้นรถง่าย เวลาอยากเข้าห้องน้ำใกล้ๆค่ะ
ค่อยระวังนะคะ เดินระวังนะคะ ลื่นอยู่เด้อ
อยู่อำเภอสว่างค่ะบ้านหนองสาดค่ะ โฆษณาให้เพิ่น เพิ่นบ่ได้บอกดอก <laughs> บ่ได้มีพิเศษนำเพิ่นดอก ได้มาก็เซลฟี่นี่
เจ๊นั่งโต๊ะหรือว่าอะไร
เลย มันจะเลยบ่ เออนั่งนั่งซุ่ม ซุ่มนี่ก็ได้ซุ่มสองหรือซุ่มสี่ก็ได้ นั่งพื้นดีกว่า
เอานนมีพัดลมด้วย
ไปซ้ายมือเลย จะได้ใกล้ห้องน้ำ
ซ้ายมือใกล้ห้องน้ำค่ะ
ค่ะ มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเพิ่นก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะ มีช้างนำเด้ ช้างจริงๆค่ะขี่ช้างได้ อุ้ยมีหยังนั่นน่ะ แกะบ่แบ้โอ้แบ้แบ้ ได้ยินเสียง เอ้า
เบิดล่ะ
มันขาดบ่
เพราะว่าคนสิไปนอน
เนี่ยเชิญค่ะ
นอนยังได้แดดกะดอก
เจ๊เพิ่นสินั่งใส่นั่ง
คนไหนเรานางใจพัดลม
นั่งนี่ละ
อืมแล้วสิมานั่งขี่ห่อนเนาะ
เอ้ย
เจ๊เราเห็นขี่ห่อน
ครบหลวงพ่อ
ว่าแต่ขี้ฮ้อนกูจะไประเบิดออกในแอร์มื้อนี้ล่ะ ขึ้นขึ้น
เอ้ย
ก็หรอบ่
เอาไปเจ๊ไหมนี่เนี่ย
บ่เอาบ่
นี่ได้แล้ว
ไปเจ๊เนี่ย
คุณได้แล้วไหนคุณไปแล้ว
เอาของมึงอ้อย
เอ้ย
เอามันนี่จักองค์เลยอยู่
แต่ก่อนมันน่ะ
หลาย มันสิสถิต
แต่ก่อนซุ่มน้อยๆเตี้ยๆล่ะเขาเจ้ากัน เดี๋ยวนี้เฮ็ดซุ่มขึ้นใหม่เฮ็ดเสาใหม่พร้อมเนาะ
นี่แต่ของเจ้าของเลยนี่ ต้องใส่เสียมาแต่ขนม
ใส่เสาใหม่พร้อม
กดกระดิ่งอ้อย
แล้วก็ใส่หลังคาเหล็ก
กดกระดิ่ง แจ้งเตือนแอดกดกระดิ่ง
แอปจะแจ้งมาไหม
โค้งเลย
เป็นแจ้งเตือนบ่คะ
ค่ะ
ตรงพุ่นมีสัตว์เนาะ
ตรงไหนคะเรียกพนักงาน
มีค่ะเจ๊
มอง
นี่บอก
คุณคุณ
เห็น
ถ้าไปร้อยอันปีนค่ะ
หรือว่านี่ ฮะ
กดกระดิ่ง บีบเข้าไปกระดิ่งดิ่ง
นี่ อันเนี้ยบอก
ค่ะ
มีแบ้
ว่าแม่นอันนั้นเออ
นี่
แล้วก็มีม้ามีลา
อันนี้มันคือเป็นบัตรปะ
เออ บีบไปเลย
มีคอยาวๆแม่นหยังนั่น
ก็รู้แล้วพอแล้ว
คอคอยาวๆแม่นหยังสัตว์น่ะ
อ่านกกระเทพ
เออนกจอกเทพ
มาคือ นกกระจอก
เออนกจอกเทพ
นกจอกเทพ
นกกะ
มันมีเบิดไหมค่ะ
ตัวละแสนเพิ่นได้นั่นเพิ่นว่า
ฮะ
นกกระจอกเทศ
ตัวละเป็นแสน
อืม
เพิ่นซื้อมาปล่อย
ตัวเราเป็นแสนเหรอ
สองสามตัว
อันนั้นทางดำทางใหญ่
มันป่าบ่ลองดู
มาทางเดียวกันกับซีสตาร์คาเฟ่อันที่ร้านมีเครื่องบินน่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้าถ้ามีมาฮอดเครื่องบินแล้วก็
เพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มปลูกต้นไม้เพิ่นเริ่มเป็นตะเบิ่งของเพิ่นละแต่กี้มันยังโล้นอยู่เริ่มดีขึ้น
เบิ่งซีสตาร์แล้วก็ เลยมา เลยมาที่ เป็นธรรมชาติ พักผ่อนใจ
เริ่มดีขึ้น
พักผ่อนกายไปนั่งเซามีแรง
ทำมีให้
เด็กน้อยเขามาเล่นน่ะมั้ง
ปลาหลายเปล่า
กินข้าวกินส้มตำกัน กดกริ่งแล้วเขาสิเอาเมนูมาให้เรา เราก็เลือก อ่ะ เอาได้เลขมาแต่ไสเกาะ
ค่ะ
เลขเลขนครพนม
อืม
เลขนครพนมมาแล้วค่ะเจ๊
บ่
ค่ะ
เลขตัวใด
อ่ามันเด่นที่ศูนย์
สี่คนสี่มุม นี่ไง
ศูนย์
ออเดอร์ขึ้นมา
เออเดี๋ยว
<laughs> ตายวิบากมาแล้ว
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มารับประทานอาหารแต่เช้าเลย
สวัสดีค่ะ มานั่งเล่นซื่อๆว่ามากินกาแฟก็เลยมานั่งเซาเมื่อยบ่ได้มากินจริงจังดอก
จ้า
<laughs> มากินกาแฟก็เลยมานั่งเซาเมื่อย
สั่งอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะสั่งส้มตำค่ะ
จ้านี่ค่ะเมนู
ส้มตำโอ้เพิ่นเปิดน้ำให้เมื่อมีแขก แขกมาเพิ่นเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วให้เจ
นั่นเนาะ
น้ำส้มยิ่งเด่นๆเนาะ
เมนูสุดแซ่บ กุ้งเด้งนี่คือกุ้งหยังกุ้งทะเลบ่
กุ้งไอ้ไอ้นี่อะค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆ
อืม
กุ้งทะเลเรานี่ค่ะ
กุ้งเด้งเอากุ้งใหญ่สับๆเป็นชิ้น
สด
บ่แม่นเอาตำข้าวโพดถามก่อนเด้อว่าสิเอาตำหยังตำอะไร กินทะเลอยู่บ่กินทะเลอยู่บ่ยายเออ
เจ๊สั่งอะไร
ทะเลนะคะ
มากับแอดมินเราเนาะมื้อนี้พาแอดมินมาเลี้ยงก็แล้วกันตำทะเลเออพอแล้วทีนี้อาหารข้างเคียงอะไร
คือสิบ่เผ็ดเนาะ
มีหยังแก้เผ็ด
ก็แล้วแต่ว่าจะสั่งเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ
เออเอากลางๆบ่
เอากลางๆเอากลางๆ
เอาแบบไหนคะ
กลางๆไม่เผ็ด
กินเผ็ดไม่ได้
เอาชุดเล็กไหมคะนี่
มากนะ ค่ะชุดเล็กคือกัน
คือเล็กก็พอบ่ต้องเอาใหญ่
กินบ่เบิดข้างเคียงมีหยัง
ฮะ
ที่จะแกล้มอาหารข้างเคียง
ที่แก้มกับส้มตำไหม
แก้แม่นแก้เผ็ดแก้หยังน่ะ
แก้มกับส้มตำเหรอมันก็จะเป็นพวกไอ้พวกข้าวผัดนะคะ
โอ้ยข้าวบ่เอามันหนักไป
กินข้าวบ่หมด
ก็ยังว่าของแกล้มส้มตำ
พวก
ไก่ทอดปลาทอดหรือว่า
จะมีพวกเอ็นไก่ทอดกับพวกปีกไก่ทอด
ของ เออเอาเอ็นไก่ทอดเนาะมีแขวบ่
แถวนี้บ่
ถ้ามีแขวก็เอาเอ็นไก่ทอดพอพอแก้เผ็ดสามอย่าง
เอ็นไก่ทอดนะคะ
คุยเรื่อง จ้ะ
เป็นสดที่สด
เอ็นไก่ทอดเท่าใดจักบาท
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ตามราคาก่อนหรือสิเอาปีกบ่
เอ็นไก่ทอดมันเก้าสิบเก้าบาทเอ็นไก่ทอดใหญ่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
เก้าสิบเก้า เอาอันน้อยปีกมันเด้ปีกจักบาท
ปีกไก่ทอดก็เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อืมกับปีกพ่อปีกกับเอ็นล่ะพ่อพ่อสี่รายการโอเคเอาเลขเลขเด่น
เอ่อนครพนมแม่นบ่ค่ะ
เออ
นครพนมมีศูนย์มีเก้ามีห้าค่ะเจ๊
มีศูนย์มีเก้ามีห้า
เอองวดก่อนมัน เอ่อ
เพิ่นจับคู่ให้ตัวใด
จัดจัดคู่ให้ที่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
เก้าก็จับให้ที่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
ค่ะแล้วก็ไอ้ห้านี่ก็จับที่ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดค่ะ
อ่า อืมโอเคตามนั้นล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออคุณแม่ค้าลอตเตอรี่คนสวยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอามาเลี้ยงส้มตำวันนี้กับแอดมิ
มันมันเฮงๆค่ะ
แอดมินค่ะขอบคุณค่ะ
นเรา แอดมินเอาสร้างหยังเข้ามามีจัดโปรตัวใดแอดมินแนะนำด้วย
คะ อ๋อตอนตอนตอนนี้ก็คือว่าแคลเซียมนี่ถ้าสั่งสามก็คือว่าตกกระปุกละสี่ร้อยห้าสิบค่ะครีมเฮาก็คือแต่ก่อนก็พันสองนี้ก็เหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้ามีลอตเตอรี่ด้วยก็พันสองค่ะ
อืม อืม อืมคุ้มค่าเนาะ
เพิ่มอีกห้าสิบบาทเนาะ ค่ะคุ้มค่า
คุ้มค่ายอมขาดทุนเด้นี่
อ่า
ฮอดฮอดปีใหม่เด้อค่ะฮอดปีใหม่ค่ะ
เออ เออบ่
J Dang จัดโปรค่ะช่วงนี้ค่ะสั่งเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยว
โอ้ อ๋อฮอด
ดีเนาะ
โทรกลับค่ะแล้วก็รับแม่นค่ะปีใหม่ไทยค่ะทุกปีเพิ่นก็สิจัดแบบนี้ค่ะเพิ่นสิจัดทุกปีค่ะ
ปีใหม่ไทย ฮอดปีใหม่ไทยนี่เท่านั้น แม่น เออ
ดีมีแถมฮอต
สั่งเข้ามาได้
ทุกปีปีใหม่ไทยกับ
ลอตเตอรี่ดีเด้
ค่ะ
ปีใหม่สากล
แถมลอตเตอรี่ถูกเด้บ่มีค่าส่งค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่มีค่าส่งนะคะ
ได้โชคเนาะให้โชคด้วย โอ้ดีมากเลย
ส่งฟรีค่ะ
กล่องก็ฟรีส่งก็ฟรี
ค่ะกล่องก็ฟรีส่งก็ฟรีค่ะแถมถือลอตเตอรี่นี่ก็คือแบบ
เออแถมให้โชคเป็นล้าน
คุ้มค่า
ให้โชคด้วยค่ะ
ก็มีเด้อน่ะเนาะกี่ล้าน
<laughs> ถือหลายคนอยู่ค่ะงวดที่แล้วจ้ะสั่งเขามาได้ค่ะ
อัน
แล้ววันที่หนึ่งก็
ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ
หกล้านปลา
ใช่ค่ะ
ให้โชคเด้อ
แคลเซียมนี่สามกระปุกลดกระปุกละสี่ร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่เหลือสี่ร้อยห้าสิบยาตาก็ก็เหมือนกันค่ะยาตายา
แรง
อืมคะได้เนาะ
ตาก็สี่ร้อยห้าสิบค่ะคะได้คะได้
คะได้เอาอย่างละอันอืม
ราคาเดียวกันสามกระปุกขึ้น
เอาสนใจทักมาเบอร์โทรศูนย์เก้าสองแปด
หนาวเนี่ยไม่ใช่กระตุก
ค่ะ
แปดเก้าสองห้าหกแปดค่ะเอามีงัวพร้อมนั่นบ่งัวหรือลา
ม้าค่ะ
มาค่ะ
ฮะม้าบ่
ม้า
ดูท่าการนอนของ
มา
โอ้ม้าอันนี้แพะโอ้
ออกกำลังกาย ฝากดูโฆษณาหน้าจอด้วยนะคะ
มันละว่าแบ้แบ้ แบ้กับแพะอันเดียวกันบ่
บ่แล้ว
ฮะ
บ่
บ่
แบะกับแพะ
เออ
บ่
แพะกับแบ้อันเดียวกันบ่
แพะจะตัวใหญ่เนาะแบะจะตัวเล็กนั่น
บัดนี้คนไทยเขาเจ้าเอิ้นแบ้เอิ้นว่าจั่งใดฮะ
ไม่รู้ค่ะมันก็
แบ้ว่าสิบ่ตัวแบ้ว่าสิบ่
จักเลย
<laughs>
หนูหนูก็งงคือกัน
มันเป็นแย่บอก
เออคนไทยว่าจั่งเอิ้นแบ้เอิ้นว่าจั่งใดท่านผู้ชม
เออแม่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามคนไทยเพราะบ่เคยไปเที่ยว
<laughs>
ฝนตกค่ะ
แพะคนละอย่างกับแบ้ยังเถียงกันอยู่ว่าเดียวกันอย่างเดียวกันเถียงเขาเจ้าบ่รู้ยังไปเถียงอยู่เนาะแบ้โอเคโอ๊ยเอาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณนะค
น้องกำลังจะมา
ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแบ๊
ะ ที่ติดตามเนาะเออ
แบะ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 อยู่ติ
อืมอืม
แบ๊แบ๊
ถ่ายหน้าเห็นกัน
ถ้าพี่บอกอยู่หมองกิน
อ้อยแม่นหยังน้ออ้อยคน
คน <laughs>
ถ่ายมันจบคลิปกันให้มันถึงสิบนาที
เอายังยังมาจบคลิป
คลิปบ่ถึงสิบนาที ถ่ายให้กัน
ยังว่ามันพ่ออยู่
ได้บรรยากาศ
ให้เห็นหน้าผู้ใดผู้ใดเบิ่งจั่งสิเห็น สุดท้ายเอาสุดท้ายเอาสั่งครีมมาได้ค่ะตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะลดที่ พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปากก็บ่แดงบ่ได้อยู่ในบ้านบ่ได้ทา ออกมาชมธรรมชาติคนก็สิเป็นธรรมชาติให้เบิ่ง ผู้ใดบ่เบิ่งจบคลิปบ่เห็น J Dang เนาะว่าเนาะ ครีมน่ะคุณพิมพรเจ้าของบริษัท อัดคลิปไว้อยู่เดี๋ยวลงโฆษณาบ่ทันลงเพิ่มเติมตัวยาใหม่ คุณภาพดี มาจากญี่ปุ่นเที่ยวนี้เอาลงในนั่นล่ะ ได้แทบจะบ่ได้กำไรเพิ่นว่านั่นน่ะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
ปรับปรุงสูตร
ราคาหลักหมื่น เอ้ยละอิหยังเกาะ เพิ่นว่าละราคา หลักหมื่นแต่ในราคาหลักพันอ๋อคุณภาพหลักหมื่น ราคาหลักพันดีกว่าราคาหมื่นหมื่นของเขาเจ้าอีกค่ะเนาะซึ่งของเพิ่นยอมรับว่าดีอีหลีใช้ได้ตลอดไปหน้ามันก็สิ ชะลอวัยขึ้นค่ะเนาะ ซื้อเข้ามาได้ค่ะกำลังจัดโปรลดราคาอยู่ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ไปก่อนนะคะครบสิบนาทีแล้วล่ะไปก่อนนะเด้อกินข้าวก่อนบ๊ายบาย